อีญิ๋งญิ๋งสวัสดีค่ะทุกคนไปไสอีกเนาะสองอ้ายน้อง วันนี้มีหมอลำที่วัดหนองไผ่อะนะทุกคนอยู่ที่โคราชเด้อหลังค่ายนี่แหละไม่ไกลบ่าวนายก็ชวนอะนะมึงไปดูหมอลำกับกูไหมไปแต่ว่าพามาตอนตีสี่เบิ่งดูเขาเดินกลับกันหมดแล้วแต่ว่าสองพี่น้องเพิ่งจะมาน่ะนะมาช่วงนี้มันกำลังดีด้วยทุกคนมันเต้ยอย่างเดียวอะนะไม่เสียเวลาเวลาแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อบัตรด้วยนะทุกคนดูฟรีแบบม่วนๆ โอ้โห บ่าวนายก็ออกสเต็ปเต็มที่ดูทรงแล้วดีกรีแอลกอฮอล์น่าจะเข้าเส้นเลือดได้เต็มที่อะนะ <laughs> เดินวนไปวนมามาอนอัวหน้าเวทีอีกแล้ว นี่ดิฉันก็ออกสเต็ปลีลาเหมือนกันนะนะ มันม่วนอีหลีเด้พี่น้องมาช่วงนี้เต้ยอย่างเดียวดูสิคนก็เยอะมาก นี่ก็เป็นเวลาตีห้าจะหกโมงเช้าแล้วนะทุกคนดูสิตะเวนแจ้งแล้วอะแดดออกแล้วแล้วก็ไม่เห็นยายอะนะบ่าวนายถึงจะเมาแค่ไหนรักสนุกแค่ไหนก็มีจิตใจที่เมตตามากอะนะ <laughs> พี่ชายฉันก็เอาของออกแล้วก็ให้คุณยายอะนั่งเก้าอี้แล้วก็ได้นั่งเบิ่งหมอลำยายบอกว่ายายมาดูหมอลำตั้งแต่สามทุ่มนะทุกคนตอนนี้หกโมงเช้าแล้วยายก็ยังอู้ยสู้คักยายก็มักแฮงแต่ว่ายายบอกว่าบ่มีแฮงฟ้อนดอกยายสินั่งเบิ่งซื่อๆว่าซั่น โอ้โห ไอ้หนุ่มชุดดำของเราก็กางปีกแล้วจ้าบินเซินแล้วจ้า <laughs> เต้นอยู่คนเดียวใช้พื้นที่ประมาณสองไร่อะนะทุกคน ลำเรื่องต่อกรก็จบแล้วอะนะ นางเอกหมอลำทุกคนอะนะก็ขึ้นมาบนเวทีเพื่อเตรียมตัวจะเต้ยแล้วด้วยทุกคนเราก็จะม่วนกันแบบยาวๆไปเลย บัดทีนี้เราก็มาเจอกับผู้บ่าวเสื้อลายนะลุงชาญของเรานี่เองทุกคนหนีเมียมาดูหมอลำอะนะ <laughs> มาคนเดียวนี่ออกสเต็ปม่วนจอยเต็มที่เลย
งานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นลายสองทางคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเองเจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสั่นบ่เห็นอายมา
เอาอีกแล้วค่ะบัดทีนี้บ่าวนายของเรามาอนอัวหน้าเวทีอีกแล้ววนไปวนมาทั้งคืน <laughs> กูละเงิดหลายย่างนำก้นพ่อปานอีหยังอะโลดหมอลำนี่ไม่ได้ดูกับเขาเต็มที่หรอกย่างแต่นำก้นอ้ายเจ้าของกูละนายโอ้ยเผลอไม่ได้นะทุกคนเผลอแป๊บเดียวงวกซ้ายงวกขวาเอาไปใส่เราบ่เห็นแล้ววิบวับวิบวับอุ้ยหายตัวเก่งมากค่ะท่านพี่นี่ก็ไม่ปล่อยให้ดิฉันได้ออกสเต็ปบ้างเลยค่ะย่างนำก้นกันอยู่นี่ละเฮาออกจากหน้าเวทีมาอนอัวกับยายอีกยายบอกมึงอะไรนักหนากับกูวะ
ค่ะ
<laughs> สีหน้ายายบ่งบอกได้เลยว่ากูเริ่มหนหวยแล้วอะนะ บัดทีนี้ก็มาขอถ่ายรูปกับผู้สาวอีก โอ้ย แต่ละอันแต่ละอย่างนี่โพดโพเด้ นี่ก็เจ็ดโมงเช้าแล้วนะทุกคนก็จะกลับกันแล้วเมื่อยแอแหล่ค่ะ เมื่อยบ่พอไปเห็นรถรถยางรั่วกลับก็บ่ได้บ่าวนายได้บทไปคนเดียว ส่วนอีญิ๋งญิ๋งเองก็นั่งวินกลับจ้าแบบจบๆ